ถ้าไม่มีเชื้อสายจีนก็ลั่นกองถวายท่านห้าคู่แต่ถ้าสิ่งที่เราอธิษฐานสำคัญกับเรามากเราจะลั่นให้ตรงกับวันเกิดยกตัวอย่างคุณโยมเกิดวันอะไร วันศุกร์ก็จะอยู่ด้านนี้นะเราก็จะลั่นตรงกลางซะก่อนนะ คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองตรงกับวันเกิด คู่ที่สาม คู่ที่สี่ คู่ที่ห้าอันนี้คือห้าคู่สำหรับคนไม่มีเชื้อสายจีนถ้ามีเชื้อสายจีน เราก็จะตีต่อคู่ที่หก คู่ที่เจ็ดอันนี้คือเจ็ดคู่เรียบร้อยเสร็จจากที่แล้วก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายเราจะสละเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญใดเหรียญหนึ่งเท่านั้นเนาะเราจะตั้งที่พุทธบาทจำลองให้ได้เมื่อตั้งได้แล้วเราจะลั่นกองถวายท่านสามทีถามว่าทำไมต้องตั้งเหรียญก็คือเพื่อความอธิษฐานของเรามั่นคงยิ่งขึ้นเราจะตั้งเหรียญนะตั้งเหรียญให้ได้และลั่นกองไปนั้นสามทีถวายท่านหนึ่งสองสาม